สำหรับงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับไม่นานนี้เองนะครับ มีเรื่องดราม่าต่างๆนะครับ มีการคอมเมนต์ มีการเอ่อ discredit กันต่างๆ นานานะครับ คุณอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของธีมหรืออะไรต่างๆทำให้เกิดการคอมเมนต์หรือบูลลี่กันได้นะครับ เหมือนกับสิ่งที่คอมเมนต์ชุดของลิซ่าบ้างนะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยที่มาที่ไปของงาน Met Gala เนี่ยมาจากอะไร ผมจะเล่าให้คุณฟังครับ พิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิแทนเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ อาคารหลักเรียกว่า The Met ครับ เป็นหอศิลป์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก งานที่แสดงที่นี่อยู่ตลอดกาลเลยเนี่ยถึง สอง ล้านชิ้น โดยในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตั๋วราคาสุดแพงนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทต่อ หนึ่ง ใบ ปรับขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงนี้หลายคนพูดถึงงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ดาราศิลปินชื่อดังนะครับ แล้วก็การแต่งกายของเขาเหล่านั้นนะครับ รวมถึงจิวเวลรี่แล้วก็costume ที่แต่งกันมาให้ตรงธีมคอนเซ็ปต์ แต่ว่าหลายคนยังไม่รู้เลยนะครับว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ เราจะมาเล่าให้คุณฟังครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินวันนี้เราจะคุยเรื่อง Met Gala และประวัติของ Museum The Metropolitan The Museum of Arts ในวันนี้ครับ วันนี้อยากแต่งตัวแบบมีวัฒนธรรมนะครับ ก็เลยใส่เสื้อแบบญี่ปุ่นนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีการประดับเครื่องประดับด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะแต่งกายด้วยเสื้อแบบอุกาตะแบบญี่ปุ่นนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับวันนี้ได้เครื่องประดับจาก Metropolitan นะครับ Museum of Arts อันนี้นะครับ เป็นเครื่องประดับที่สวยงามทีเดียวเลย แล้วก็เหมาะกับวัยมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นแว่นขยายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่คล้องลงไปนะครับ เหมาะเหมาะกับการแต่งตัวแบบญี่ปุ่นผสมผสานไปอย่างยิ่งนะครับความสวยงามและคุณค่าของเครื่องประดับจาก Met Museum of Arts หรือ Metropolitan Museum of Arts ที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่มีคุณค่า มีคุณค่ายังไงครับ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวมเอาไว้สำหรับงานศิลปะในอดีตนะฮะตั้งแต่โบราณเลยเป็น museum ที่รวมศิลปะเป็นล้านๆชิ้นเลยนะครับ แล้วศิลปะเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีธีมต่างๆนะครับ เหมือนกับสร้อยอันนี้เนี่ยจะเป็นธีมของความเป็นฝรั่งเศสนะครับ เป็นเครื่องประดับที่ copy สไตล์ของศิลปะที่อยู่ในยุค หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ หรือถึง หนึ่งเก้าสองห้า ยุคนั้นเนี่ยในนิตยสารหรือว่าสิ่งตีพิมพ์ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของการแต่งกายนะครับ ยุคนั้นใส่แล้วเนี่ยคุณนอกจากใช้งานจริงได้แล้วเนี่ยคุณก็ยังได้ เสพหรือว่าซึมซับกับคุณค่าในอดีตอีกด้วยนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของ Metropolitan Museum of Arts ที่นิวยอร์กนะครับ พิพิธภัณฑ์ศิลปะ Metropolitan Museum of Arts หรือ Met ที่เราเรียกสั้นๆเนี่ยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ตั้งอยู่ที่ทางตะวันออกของ Central Park ที่นิวยอร์กไม่ไกลนี่เองนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พิพิธภัณฑ์ Metropolitan เนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งรวมศิลปะแล้วก็สินค้าที่รังสรรค์ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์และศิลปะจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเป็นเจ้าของงานศิลปะโบราณนะฮะอย่างถาวรเลยก็เรียกว่าเป็นงานที่แสดงที่นี่อยู่ตลอดกาลเลยเนี่ยถึง สอง ล้านชิ้น หรือกว่า สอง ล้านชิ้นเลยทีเดียวนะครับ อาคารหลักเรียกว่า The Met ครับเป็นหอศิลป์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หอศิลป์นี้จะแสดงผลงานศิลปะโบราณเอาไว้นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Copy เก็บความทรงจำของศิลปะโบราณนั้นเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเนี่ยในปีคศ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ โดยกลุ่มชาวอเมริกันนะผู้ก่อตั้งรวมทั้งนักธุรกิจและนักการเงินและผู้นำศิลปินและนักคิดในสมัยนั้นๆนะครับ ร่วมมือกันสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับ ประสงค์ให้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นการแสดงศิลปะและการศึกษาศิลปะให้สืบทอดมาสู่ประชาชนชาวอเมริกันนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้ประชาชนเข้าชมครั้งแรกเลยเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ สำหรับงาน Met Gala เนี่ยนะครับที่มาที่ไปเนี่ยมาจากเรียกว่ามูลนิธิการกุศลก็ว่าได้นะครับ ต้องการระดมทุนเพื่อที่จะมา support ในเรื่องของเอ่อความรู้ในการทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ fashion และประวัติศาสตร์ หรือการสะสมต่างๆนี่เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยงาน Met Gala ก็ทำขึ้นเพื่อที่จะระดมทุนนะครับ ดังนั้นผู้จัดเนี่ยซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือคุณแอนนาวินทัวร์เนี่ยก็เป็นผู้นำในการจัดงานนี้ครับ งาน Met Gala หรือชื่อเต็มของงานว่า The Costume Institute Benefit คนทั่วโลกจะเรียกแบบง่ายๆ สั้นๆว่า The Met Gala นะครับ จุดประสงค์หลักของงานก็คือการระดมทุนให้กับ Costume Institute ของพิพิธภัณฑ์ The Metropolitan Museum of Arts ซึ่งเป็นแผนกหนึ่งของ The Met นั่นเองนะครับ แต่จะแตกต่างจากแผนกอื่นตรงที่ไม่มีงบสนับสนุนจากพิพิธภัณฑ์โดยตรง ดังนั้น ทุกบาททุกสตางค์จึงต้องหาเองเท่านั้นครับ หมายความว่า The Met Gala ไม่ใช่แค่งานปาร์ตี้ธรรมดา แต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตการจัดแสดงนิทรรศการแฟชั่นระดับโลกตลอดทั้งปีสำหรับจุดเริ่มต้นของ Met Gala เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งเก้าสี่แปด โดยนักประชาสัมพันธ์แฟชั่นชื่อดังนะครับก็คือคุณอีลินอร์ แลมเบิร์ต ซึ่งลุกขึ้นมาจัดงานในรูปแบบมื้อค่ำเที่ยงคืนนะครับสำหรับคนในวงการชั้นสูงของนิวยอร์กโดยมีตั๋วเข้างานเนี่ยราคาเพียง ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นครับในสมัยนั้น จนในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยงาน Met Gala ก็ถูกแปลงโฉมไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ หลังจากที่แอนนาวินทัวร์บรรณาธิการบริหารของนิตยสาร Vogue เนี่ยเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้ร่วมจัดงานนะครับ และยกระดับการจัดงานเลี้ยงแบบสังคมชั้นสูงเนี่ยมาให้เป็นปรากฏการณ์วัฒนธรรมระดับโลกเลยทีเดียวครับ ด้วยการใช้พลังของคนดังมาสร้างกระแสอย่างแยบยลไม่ว่าจะเป็นการดึงดาราฮอลลีวูดนะครับนักร้องนักกีฬาตลอดจนอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกพร้อมกับการเลือกธีมประจำปีที่น่าสนใจ จนทำให้ Met Gala กลายเป็นแบรนด์แฟชั่นระดับโลกที่สามารถหารายได้ไม่แพ้บริษัทมหาชนเลยทีเดียวครับ หนึ่งในรายได้ที่ใหญ่ที่สุดของ Met Gala ก็คือการขายตั๋วและโต๊ะเข้างาน ถึงแม้ว่างานนี้จะเป็นงาน invitation only ก็คือการแจกบัตรเชิญเท่านั้นนะครับ คนมีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะเข้างานได้นะครับ ต้องเชิญเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคนก็จะอยากได้รับการเชิญมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เองนะครับที่ทำให้เกิดการปั่นยอดการบริจาคนั่นเองนะให้สูงขึ้นมาเลยเพื่อที่จะนำเงินรายได้เนี่ยเข้ากับมูลนิธิของพิพิธภัณฑ์นะครับ หากยังไม่ได้รับการอนุมัติจากแม่งานตัวจริงก็คือแอนนาวินทัวร์เนี่ยประธานที่จัดงานก็คุณก็ไม่มีโอกาสหรอกครับที่จะเข้างานนี้นะครับ โดยมูลค่าตั๋วเข้างานเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นทุกปีโดยในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตั๋วราคาสุดแพงนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทต่อหนึ่งใบ ซึ่งมีการปรับขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีประมาณ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง และหากเทียบกับปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่แอนนาวินทัวร์เพิ่งเข้ามานั่งเป็นประธานจัดงานร่วมเนี่ยก็ราคาเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาโต๊ะที่นั่งที่ผ่านมามีราคาอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง สามแสน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ สิบ ที่นั่ง แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยราคาเริ่มต้นปรับอยู่ถึง สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวครับ และมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปแต่ หกแสน ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่นั่งของในงานด้วยนะครับ สำหรับผู้สนับสนุนหลักตัวอย่างเช่น Yahoo เคยจ่ายแล้วถึง สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อ สอง โต๊ะในฐานะสปอนเซอร์เทคโนโลยีในปี สองพันสิบห้า คุณคิดดูสิครับว่ารายได้จะมหาศาลขนาดไหนนะครับ สำหรับโต๊ะนั่งต้องบอกเลยว่าแขกที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ได้เป็นคนจ่ายนะครับ เป็นทางแบรนด์แฟชั่นหรือบริษัทที่ support ผู้เข้างานเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถดึงดูดเงิน เรียกได้ว่ามหาศาลเลยทีเดียวครับ และทุกคนที่เข้าร่วมก็จะต้องผ่านการอนุมัติของแอนนาวินทัวร์เท่านั้นนะครับ เพื่อคุม character ของงานให้อยู่ในระดับ high fashion และทรงอิทธิพลไม่ให้ตกลงอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจอย่างแยบยลทีเดียว ในทุกๆงานของพรมแดงที่งาน Met Gala เนี่ยจะมีธีมนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นธีม Superfine Tailoring Black Style นะครับ ซึ่งธีมของงาน Met Gala สองพัน ยี่สิบห้า ปีนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ dress code นะครับให้ตรงกับคอนเซปต์เลยก็คือ The Tailor for You นะครับซึ่งตีความออกมาอย่างแยบยลผ่านแฟชั่นที่ผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ส่วนบุคคลโดยเฉพาะในบริบทของ Black Style นะครับหรือวิธีการแต่งกายแบบ Superfine ของคนดำนั่นเอง หรือแฟชั่นสุภาพบุรุษของคนผิวดำซึ่งมักจะใช้เสื้อผ้าตัดเย็บอย่างปราณีต เป็นสื่อในการแสดงจุดยืนความภาคภูมิ และการต่อต้านอคติทางเชื้อชาตินะครับเพื่อสื่อถึงตัวตนของแต่ละคนนะครับ Dress Code ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเท่านั้นนะฮะหากแต่จะเป็นการเคารพประวัติศาสตร์ของคนผิวดำอีกด้วยครับที่เคยใช้แฟชั่นเป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับการกดทับทางสังคมนะครับผ่านความเนียบของการแต่งกายที่กลายเป็นพื้นที่แห่งศักดิ์ศรีและความมั่นใจนะครับประกาศตัวตนอย่างสง่างาม ไม่ว่าจะเป็นในยุคของฮาเลมเรเนซองส์นะครับยุคหลังสงครามโลก หรือบนพรมแดงอย่างงาน Met Gala ในคืนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ในการดูพรมแดงในปีนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณยังรู้ประวัติและรู้ธีมที่มาที่ไปของคอนเซปต์คุณจะเข้าใจงานและการแต่งกายของแขกรับเชิญที่เข้ามาในงานมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของธีมหรืออะไรต่างๆทำให้เกิดการคอมเมนต์หรือบูลลี่กันได้นะครับ เหมือนกับสิ่งที่คอมเมนต์ชุดของลิซ่าบ้างนะครับ คอมเมนต์ของชุดของเซเลบต่างๆ คนนั้นคนนี้บ้างนะครับ ถ้าคุณฟังด้วยความที่ไม่เข้าใจประวัติศาสตร์เลยเนี่ยก็จะเอ็นเอียงไปนะครับ เป็นความคิดต่างๆนานา ดังนั้นเนี่ยงาน Met Gala เนี่ยเป็นอะไรที่มีความหมายมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่สร้างงานแฟชั่นเนี่ยการเข้าใจประวัติศาสตร์ หรือที่มาที่ไปของการคลี่คลายของการดีไซน์ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ไม่ว่าศิลปะยุคนั้นเนี่ยจะมีผลจากอะไรก็ตามนะครับ ทั้งสงคราม ทั้งวัฒนธรรม ทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะก็มีผลกับศิลปะทั้งนั้นนะครับ เหมือนกับงาน Met Gala แห่งนี้นะครับ เรานำธีมของเออวิถีชีวิตของคนดำนะฮะและการต่อสู้ชีวิตของเขาเนี่ยผ่านการ present ในเรื่องของแฟชั่นและการแต่งกายเพื่อสู้และยืนหยัด พอฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามีความรู้สึกประทับใจแล้วก็สนุกสนานกับการแต่งกายนะครับ โดยเฉพาะการมองแฟชั่นใน Met Gala นะครับ ในปีต่อไปจะเป็นธีมอะไรนั้น เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ที่เราจะดูแล้วก็คอย คอนเซปต์ที่กำลังจะนำเสนอและการแต่งกายของเหล่าเซเลบดังๆเหล่านั้นนะครับสำหรับคิดแล้วคลิกไปกับอั๋นชนาสินในเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เรามาคุยกันนะครับ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นแน่นอนครับ แล้วพบกันครับ ในตอนนี้เราไม่ได้ผลิตแต่เสื้อยืดนะฮะหรือว่า basic ต่อไปแล้วนะครับ ในปีนี้เราผลิตชุดมุสลิมด้วยนะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมฮิญาบนะครับ ชุดกุรงนะฮะหรือว่าแม้แต่กระทั่งชุดของผู้ชายนะครับ ที่เป็นชุดโต๊ปต่างๆนะครับ เราก็ทำแล้วนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ชุดสวยๆนะครับ โดยเฉพาะชุดของอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยแล้วก็เนื้อผ้าตอบโจทย์นะครับ โดยเฉพาะ cutting ต่างๆเนี่ยเหมาะกับการใช้งานจริงๆเลยนะครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ